ให้ผมรายงานนะครับให้ผมรายงานก่อนแล้วกันนะ นะครับ ก็เดินทางไป ต่างประเทศไปตั้งแต่เริ่มตั้งแต่อาเซียนออสเตรเลียที่ออสเตรเลียที่เมลเบิร์น นะครับตั้งแต่เมื่อวันตั้งแต่วันที่สี่นะครับ ก็ จุดประสงค์หลักๆเลยเนี่ยที่ไปก็คือว่าเพื่อให้ ไปสร้างความเชื่อมั่นและสร้างยุทธศาสตร์ทางการร่วมมือกับทุกๆประเทศที่เราไปมานะครับ ที่ออสเตรเลียก็ มี การพบปะกับผู้นำนะครับหลายประเทศ มาเลเซีย ลาว ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ก็อย่างที่ตามที่แจ้งไปนะครับ พบปะกับภาคเอกชน หก เจ้านะครับที่ออสเตรเลีย จากนั้นก็บินไปเบอร์ลิน นะครับไปงาน ไอ ที บี งานท่องเที่ยวระดับโลก ซึ่งผมไปที่นั่นและผมก็ประกาศว่า ปีหน้าเนี่ย นะครับจะผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวไทย นะครับ Tourism Hub นะครับ โดย เราจะมีการยกระดับศิลปวัฒนธรรมไทย อาหาร แฟชั่น ให้เป็นที่ยอมรับทั่วโลก จะมีจะมี Federation Haute Couture มี Michelin Guide ห้างระดับโลก มา แสดงสินค้าที่เมืองไทยนะครับ รวมถึงทั้งการ เริ่มต้นพูดคุยที่จะมีการจัด Formula One ที่จะเป็น Street Race นะครับ มี Michelin World Food Expo นะครับ Paris Fashion Show นะครับ ต่างๆเหล่านี้ก็เป็นจุดที่เราจะมากระตุ้นเรื่องของ การท่องเที่ยว หลังจากนั้นก็บินไปฝรั่งเศสนะครับ มี bilateral กับท่านประธานาธิบดีมาครองนะครับ ก็ผลักดันเรื่องของ เอฟ ที เอ เป็นหลัก แล้วก็เรื่องของ ยกเว้น วีซ่าเชงเก้น ซึ่งอันนี้เป็นวาระที่เราพูดกันไปกับทุกๆประเทศที่เราไปที่ สหภาพยุโรปมา ซึ่งท่านให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ทั้งสองเรื่องนะครับ พบปะกับเอกภาคเอกชนที่ฝรั่งเศส ยี่สิบสาม รายนะครับ จากนั้นก็บินไปที่เมืองคานไปเช้าเย็นกลับนะครับ วันที่เครื่องบินขัดข้องนิดหน่อย แล้วก็บินไป แต่ว่าก็ไปทำงานไม่ได้เสียงาน ไปเปิดงานให้เขาไปพูดคุย แล้วก็ไปประกาศว่างั้นปีหน้าเราจะมา จัด Exhibit ที่ที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็เอาเรื่องของประเทศไทยมาขยายความให้กับต่างประเทศได้ทราบ จากนั้นเมื่อวานนี้ก็บินมาเข้าที่ เยอรมนีที่เบอร์ลินนะครับ มีการพบปะพูดคุยกับภาคเอกชนเยอรมัน เจ็ด ราย นะครับไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Volkswagen เอ่อ Mercedes-Benz แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็มีการ เอ่อ bilateral เอ่อเยือนอย่างเป็นทางการกับท่าน Chancellor Schulz นะฮะ และมีการพูดคุยกันเรื่องเดิมครับ ก็คือเรื่องของ เอฟ ที เอ แล้วก็เรื่องของเอ่อ เชงเก้นวีซ่านะครับเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ตลอดระยะเวลาสิบวันที่ผ่านมาเก้าวันได้มีการ พูดคุยกันอย่างละเอียดนะครับท่านเลขาธิการ บี โอ ไอ ทางท่านกระทรวงต่างประเทศก็ไปประกบด้วยตลอด นะครับมีการทำการบ้านกันไปมีการเชื้อเชิญให้เอกชน ที่มีประเด็นปัญหาในการทำธุรกิจในเมืองไทย มาพูดคุยมาเสนอแนะข้อคิดเห็น แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่เขายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับประเทศไทยก็มีการพูดคุยกันอย่างลงรายละเอียด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าการเดินทางครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับ
แต่การเดินทางของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปทัวร์ยุโรปครั้งนี้นะคะแล้วก็คิวเนี่ยแน่นแต่ก็ยังมีเสียงแซะจากบางฝ่ายว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปแล้วยังไม่เห็นผลงานอะไรที่ชัดเจนเลย
ครับอันนี้ก็ได้ยินมาตลอดระยะเวลาที่ที่ดำรงตำแหน่งมานะครับแต่ผมขอเรียนอย่างนี้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนหลายๆอย่างเนี่ยลงทุนเป็นแสนล้านเนี่ย เขาไม่ตัดสินใจภายในเวลา สองสาม เดือนหรอกครับ นะครับหลายๆเรื่องก็ต้องใช้เวลาพิจารณากันนานต้องมีเวลาพูดคุยกันนาน นะครับบางเรื่องที่เราได้เดินทางมาถึงตรงนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้รัฐบาลเดียวได้ริเริ่มขึ้นมาแล้วก็เป็นการต่อยอดจากรัฐบาลก่อนๆมาด้วยที่เขาทำมาดี นะครับ อะไรที่เขาทำดีเราก็พยายามจะต่อต่อยอดต่อไปก็สังเกตนะครับเรามาหกเดือนแล้วไปต่อยอดจากรัฐบาลที่แล้วมันก็มาอยู่นาน นะครับ การที่เรามา เดินทางไปบอกชาวโลกว่าประเทศไทยเปิดแล้ว เหมาะสมกับการลงทุนเรื่องอะไรบ้างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่นายกรัฐมนตรีคนเดียวเป็นตัวผมคนเดียว นะครับผมผมอย่างอย่างที่ผมเรียนไปว่า จะชอบหรือไม่ชอบผมเป็นการส่วนตัวเนี่ยผมว่าแต่อย่าด้อยค่าศักยภาพของประเทศไทยหน้าที่ผมก็คือว่าต้องพิสูจน์ตัวเองต้องเดินทางไป บอกว่าประเทศไทยมีอะไรดีบ้างนะครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน บี โอ ไอ กระทรวงต่างประเทศ กระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ หลายๆกระทรวงนี่เราก็มีส่วนร่วมในการทำงานกันตลอด นะครับทีมงานจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเองก็มีการทำการบ้านกันอย่างเยอะมาก นะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่อยู่ดีผมจะบินเข้าไปแล้วก็ไปเจอ นะครับการบ้านที่เราทำกันมาก่อนหน้านั้นก็มโหฬารเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ถ้าเกิดยังไงก็ลองไปสอบถามดูก็ได้ เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะครับ ถ้าเกิดท่านย้อนเวลาไปเรื่องเรื่องบางเรื่องที่บางบางท่านเองก็ยังมีความข้อกังวลอย่างเช่นวีซ่าฟรีของประเทศจีนเนี่ยตอนที่เราประกาศฟรีไปขาเดียวเนี่ย ก็มีคนบอกว่าเขาจะไม่ให้แล้วอีกกระทรวงต่างประเทศก็ทำมาได้ นะครับเราจะทยอยทำไปเรื่อยๆแต่ว่าเรื่องนี้อย่างเช่นเชงเก้นวีซ่าเนี่ย สหภาพยุโรปมีหลายประเทศ นะครับไม่ใช่ประเทศเดียวที่สามารถตกลงได้ เราก็ต้องการให้ทุกๆประเทศนี้มีความสบายใจในการที่ พี่น้องคนไทยจะเดินทางได้อย่างสะดวก นะครับเรื่องที่เขา concern มากที่สุดก็คือเรื่องการลี้ภัย นะครับที่เราจะ ไปเที่ยวแล้วก็ไปเป็น โรบินฮูดหนีไปอยู่เลยทำนองนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เขา concern มากนะครับมันก็ต้องมีการพูดคุยกระทรวงต่างประเทศเองก็ต้องมีการให้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าเรามีมาตรการยังไงที่จะปกป้องตรงนี้ได้ สหภาพยุโรปคำว่าสหภาพมันก็มีหลายๆประเทศหลายๆประเทศก็ต้องใช้เวลานานในการที่จะต้องทำบ้าง นะครับการลงทุนจาก Data Center ไม่ว่าจะเป็น Microsoft ไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็น เอ ดับเบิลยู เอส เหล่านี้เขาลงทุนเป็นแสนล้านนะครับ Tesla เองก็ลงทุนเป็นหลายแสนล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยการ ไหนจะเข้ามาศึกษาเรื่องของ environment ไหนจะเข้ามาศึกษาเรื่องซื้อที่ดินนะครับกฎต่างๆเราต้องเราเราเราต้องให้เวลาตรงนี้บ้าง นะครับผมผมคิดว่าเรื่องที่เราประกาศไปเรื่องของ Ignite Thailand แปดข้อนั่นก็เป็นการเสริมศักยภาพของประเทศไทยออกไปพูดให้เขาชาวโลกก็เข้าใจว่าดีอย่างไรที่จะมาลงทุนในประเทศไทยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ยืนอยู่ตรงนี้ในตำแหน่งนี้เนี่ยก็ต้องพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆนะครับคนที่มีหน้าที่ที่จะต้องถามหรือจะต้องให้ข้อคิดเห็นหรือว่า ไม่เห็นด้วยก็ก็มีหน้าที่ที่จะต้องสอบถามมาหน้าที่ผมอยู่ตรงนี้ในฐานะนายกรัฐมนตรีผมไม่ได้ที่ต้องตอบ นะครับทีมงานเราก็ผมก็หวังว่า คำติบางคำเนี่ยก็อาจจะไม่ทำให้เขาต้อง มีความ ไม่สบายใจหรือว่าหมดกำลังใจไป เพราะการที่ทำการใหญ่ขนาดเอาลงเอาคนมาลงทุนเป็นล้านล้านล้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผมคนเดียว มันเป็นทีมงานของข้าราชการ ที่ทำงานกันด้วยความลืมเหน็ดลืมเหนื่อยกันมาเนี่ยทุกวันเนี่ยนะครับอย่างไปทุกคืนเนี่ยคณะทางนั่น ห้องสำนักงานเลขาธิการคนที่ดูดูแลเนี่ยทำงานถึงตีสามทุกคืน ก่อนจะจัด meeting แต่ละ meeting ได้ นะครับมันไม่เป็นการง่ายหรอกครับที่จะจัด meeting fix เอา ซี อี โอ ระดับ ซี อี โอ ของทุกๆบริษัทใหญ่ๆมาเจอกันแล้วจัดเวลาให้ลงตัวแค่นี้มันก็มันก็มันก็ยากเต็มที่การ prepare เอกสารที่ต้องถามถามตอบว่ามีเรื่องอะไรที่ที่เขาต้องการบ้าง นะครับผมก็บอกว่าทุกทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการที่เราจะต้อง ประสบความสำเร็จมาแต่ผมเชื่อว่าจากนี้ต่อไปก็จะทยอยเห็นเข้ามาเรื่อยๆนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้ เข้าใจว่าประธาน Microsoft เองก็จะมาเยี่ยมเยียนที่ทำเนียบนะครับมีการประกาศข่าวดี หลายๆบริษัทเองเนี่ย บริษัทระดับโลกเนี่ยเขาตกลงแล้วแต่เขาขอให้เก็บเป็นความลับไว้ก่อนเพราะเขาต้องผ่านบอร์ดเขา นะครับ ขอเขาเขาต้องการเคลียร์อะไรหลายอย่างเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมเองนี่ผมถามตรงๆผมไม่รู้สึกอะไรแต่ผมเป็นห่วงข้าราชการที่เขาทำงานมากันหนักเนี่ยว่าเขาจะรู้สึกไม่อยากให้รู้สึกท้อถอยมากกว่า กับเสียงติฉินนินทาเหล่านี้นะครับ
ผ้าขาวม้าที่เอาไปหลายผืนนี้ได้ใช้ครบไหมคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าท่านนายกเองก็ไปคุยกับเจ้าของสินค้าใหญ่ๆดังๆแบรนด์ดังๆตรงนี้เราได้ต่อยอด
เอาไปเอาไปน้อยไปนิดนึงผมว่านะครับเพราะว่าก็ยังเหลืออยู่ผืนสองผืนแต่ว่ามันเป็นลายสีมันคล้ายๆกันมาก นะครับส่วนมากเป็นลาย ตารางนะครับบางสีก็เป็นเขียวแดงบางทีก็เป็น อย่างที่ผมใส่ไปกับประธานาธิบดีมาครองก็เป็นสี น้ำเงินแดงขาว นะครับ ก็ก็พยายามใช้ให้ให้ให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็อันนี้ก็เรียนตรงๆว่าไม่ได้ไม่ได้ไป หาซื้อมาเพื่อเป็น ผู้นำแฟชั่นจ๋าคือคือพี่น้องเขา เอามามอบให้เอามาเอามาผูกเอวให้ด้วยความรักความผูกพัน นะครับก็ผมเองผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากเลยว่าไหนๆเขามีความรักผูกพันก็อยากที่จะตอบสนองเขาโดยการที่จะเอา สินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆเก๋ๆไป ให้กับชาวโลกได้เห็นว่าเราเองเราก็มีตรงนี้เหมือนกันนะครับก็ก็เอาไปไม่เอาเอาไปน้อยไปนิดนึงมันจะอยากอยากจะมี option มากกว่านี้หน่อย นะครับ
เขาชอบไหมคะเขาสนใจที่จะทำเอาไปทำผลิตภัณฑ์หรือยังไงบ้าง
ก็สนใจครับแต่ว่าของพวกนี้มันก็ take time นะครับ แบรนด์ใหญ่ๆของทั่วโลกเนี่ยเขาก็มีมาตรฐานของ คิว ซี ด้วยเหมือนกันควบคุมมาตรฐานโลกอะไรด้วยนะครับเรื่อง เรื่องของเรื่องเล่าที่มันที่มาที่ไปของของเหล่านี้ก็มีส่วนนะครับกระเป๋ากระจูดทำจากอะไรนะกระเป๋าชนิดนี้ทำจาก material ที่มัน sustainable ใช่ไหมมันมันทำจากอะไรบ้างใช่ไหมครับสีผ้าที่ย้อมทำจากพืชผลอะไรบ้าง นะครับตรงนี้ต้องใช้เวลา นะครับผมก็เป็นการเชื้อเชิญพวกแฟชั่นเฮาส์ต่างๆที่ที่อยู่ที่ฝรั่งเศสมา โดยที่จะเอา federation ของของแฟชั่นนี้เข้ามาก่อนแล้วเขาก็จะเอาคณะกรรมการเข้ามานะครับแล้วมาดูซิว่าสามารถที่จะ มีการประสานความร่วมมือตรงไหนได้บ้างกับกับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวก็มีทางสถานทูตเองก็พยายามที่จะ พูดคุยอยู่ทางท่านทูตสรันที่อยู่ที่ฝรั่งเศสท่านก็พยายามที่จะตามเก็บเนื้องานอยู่เพราะไปที่ฝรั่งเศสนี่มีหลายเจ้ามาก นะครับ แล้วก็เรื่องเรื่องน่ายินดีก็คือเดือน พฤษภาคมเนี่ยเราก็จัดเป็น Business Forum อีกทีหนึ่งระหว่าง นักธุรกิจฝรั่งเศสนักธุรกิจไทยที่ ที่ปารีสนะครับแล้วก็จะบินกลับมาจัดอีกหนหนึ่งที่เดือน September ที่ประเทศไทย นะครับแล้วประธานาธิบดีมาครองก็จะมาเยือนประเทศไทยปีหน้าด้วย นะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาครับอย่างเช่น ไปพบปะคราวนี้ก็เจอ Formula E ด้วยนะครับซึ่งเป็นการแข่งรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า นะครับซึ่งกำลังได้รับความนิยมสูงมาก นะครับเราก็อยากที่จะให้มาทำที่ประเทศไทยนะครับโดยที่น่าจะเริ่มได้ที่เชียงใหม่ ในช่วงต้นปีหน้านะครับ มิชลิน World Food Festival ก็อยากจะเริ่มต้นตั้งแต่ปลายปลายปีนี้เป็นต้นไป นะครับในเรื่องก็ก็ ก็ข้องใจก็จะถามตลอดนะครับเรื่องของว่าทำไมไปบ่อยแล้วยังไม่ได้ผลงานถามอีกผมก็ตอบอีกนะครับยินดีที่จะตอบครับแต่ว่าก็ จะใช้เวทีนี้บอกข้าราชการ ทั้งหลายว่าที่เราทำงานกันมาหนักเนี่ยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมรับให้เองก็ขอให้ทำงานกันต่อไปเพราะผมทำงานที่ผมทำงานคนเดียวไม่ได้ถ้าไม่มีพลังงานจากเจ้าหน้าที่ทั้งหลายนะครับ
พอท่านนายกพูดถึงเชียงใหม่อ่ะตอนนี้สปอตไลท์อยู่ที่เชียงใหม่ละ ท่านนายกมองไงคะเพราะว่าดูเหมือนประชาชนก็แห่แบบอยากเจออดีตนายกทักษิณมาก
ผมเป็นธรรมดาครับท่านเป็นนายกมาตั้งกี่ปีครับแล้วท่านไม่ได้กลับบ้านมาสิบเจ็ดปี นะครับอย่างผมพูดในทุกๆเวทีท่านเองก็เป็นนายกที่รับความนิยมชมชอบสูงที่สุดท่านหนึ่ง นะครับนำพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญได้ส่วนหนึ่งนะครับท่านเองท่านเข้าสู่กระบวนการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วท่านออกมาแล้วท่านก็อยากจะกลับบ้านเกิดท่าน ผมก็เข้าใจแค่นี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งภารกิจของผมที่จะไปพรุ่งนี้ที่แล้วผมก็จัดมาก่อนที่ผมจะทราบว่าท่านจะลงพื้นที่ด้วย นะครับก็ผมเชื่อเป็นธรรมดาครับว่าท่านเป็น ท่านเชียงใหม่เป็น hometown ท่านด้วยเป็นบ้านเกิดท่านด้วยนะครับแล้วก็ ท่านอดีตนายกสมชายก็อยู่ที่นั่นด้วยนะครับผมเชื่อว่าก็เป็น ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีของครอบครัวท่านที่ท่านสามารถมามามาใช้เวลาที่เสียไป สิบเจ็ด ปีให้อยู่กับครอบครัวและอยู่อย่างมีความสุข นะครับแล้วก็ยินดีด้วยที่ท่านได้กลับไปเยือนบ้านเกิดเมืองนอนนะครับแล้วก็ยินดีด้วยที่มี พี่น้องประชาชนที่อยากจะเจอท่านนะครับ
จะมีการเก็บแต้มคะแนนนิยมให้กับพรรคเพื่อไทยเพิ่มเติมด้วยไหม
อันนี้ไม่ทราบครับแต่ว่าก็ผมเชื่อว่าก็มีแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยไปด้วยนะครับแล้วก็พรรคอื่นก็มีไปด้วยนะครับผมเห็นนะครับเพราะว่าหลายๆท่านท่านเองท่านก็มีความผูกพันกับนักการเมืองในทุกๆพรรคท่านเองท่านเป็นคนที่มีนิสัยใจใจคอโอบอ้อมอารีนะครับผมเชื่อว่าทุกๆพรรคหัวหน้าพรรคทุกๆทุกพรรคที่อยู่ในรัฐบาลเนี่ย ผมเชื่อว่าก็มีความปรารถนาดีกับท่านทุกคนนะครับแล้วก็อยากไปเยี่ยมเยียน นะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ผมว่าถามผมผมว่าไม่ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ทุกๆรอยยิ้มที่เกิดขึ้นกับทุกๆอีเวนต์ในประเทศไทยผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่เราเอ่อทำให้สังคมเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ
แต่ในคอการเมืองก็เริ่มมโนกันแล้วว่าตอนนี้เนี่ยคุณทักษิณมาเดินแบบนี้เหมือนจะเดินคู่ขนานกับท่านนายกรัฐมนตรีในการปลุกพลังคนรักเพื่อไทยแล้วก็ปูทางอนาคตต่อไปใช่ไหมคะ
ก็อันนั้นก็เป็นคงเป็นนัยยะทางด้านการเมืองนะครับเดี๋ยวอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าผมก็ไม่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 ติดขัดอะไรที่จะรับความปรึกษาจากท่านนายกรัฐมนตรี หลายๆท่านก็ตามทีนะครับท่านนายกอนันต์ท่านนายก สมชายท่านนายกทักษิณ นะครับเพราะแต่ละท่านเองก็มีความรู้ความสามารถดีทั้งนั้นนะครับการที่ใครอยู่พรรคอะไรแล้วใครรักใครชอบใครก็เป็นก็เป็นสิทธิ์และเป็นเรื่องของของของบุคคลนั้นๆไปนะครับทางผมผมมีหน้าที่บริหาร บ้านเมืองในฐานะนายกรัฐมนตรีผมก็ทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่นะครับถ้าเกิดใครมีข้อคิดเห็นใครมีข้อเสนอแนะดีๆผมรับฟังตลอดครับ
เชียงใหม่จะมีโอกาสรวมนายกสามนายกไปด้วยกันไหม
ก็คิดว่าคงมีโอกาสมั้งครับแต่ว่ายังก็ยังไม่นัดหมายอะไรเพราะว่าผมเองภารกิจก็ยังแน่นเอียดเลยพรุ่งนี้ผมว่าทั้งวันเต็มที่แล้วก็จะบินเข้าเชียงใหม่ตอนเย็นนะครับ ก็ ก็แล้วแต่ครับไม่ได้ไม่ได้มีอะไรนัดนัดนัดหมายเป็นกิจลักษณะแต่ผมเชื่อว่าแต่ผมเชื่อว่า บรรยากาศวันนี้เมื่อกี้ก่อนลงมาก็ดูโซเชียลมีเดียหน่อยก็รู้สึกว่าอบอุ่นดีนะครับแต่แน่นอนครับเสียงต่างๆมันก็มันก็คงมีคนเอ๊ะขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าในความเห็นของผมผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีแต่รอยยิ้มนะครับในประเทศไทยผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่นี่ไม่หมายดีครับ
คำถามสุดท้ายค่ะค่ะคือว่า Formula E Formula One นะคะจะเชิญเขาไปมาที่เมื่อไหร่และทำไมถึงเลือกเป็นเชียงใหม่คะสำหรับ Formula E แล้วก็ระหว่าง E กับ One คาดว่าสิ่งไหนจะเกิดก่อนกันคะขอบคุณค่ะ
E กับ One เนี่ย E เกิดก่อนแน่นอน Formula One เกิดขึ้นเร็วสุด สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับเหลือเหลือประมาณ สาม ปีข้างหน้า นะครับตอนนี้ก็มีสล็อตว่างคุยกันเรียบร้อยแล้ว Formula E เนี่ยที่จะไปเจอกันที่เชียงใหม่เพราะว่าเขาเห็นว่ามันมีอยู่ สองสาม เมืองที่มันเหมาะสมที่จะทำนะครับ แล้วก็ เขาก็จะไปเชียงใหม่จะไปเจอผมวันเสาร์ที่ สิบหก นี้ด้วย เราจะไปดูซิว่า race course ที่ที่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นตรงไหนที่เป็น potential บ้าง นะครับเขาก็เจ้าที่ระดับสูงก็จะมาเต็มที่เลย นะครับ เดี๋ยวครับยังจบไหมอันนี้โอเคไหมอ่ะโอเคครับเชิญ
ขอย้อนไปคุณทักษิณนิดนึงครับที่ไปเชียงใหม่ว่าก็มีหลายท่านไปรับมีข้าราชการกลาโหมไปรับอาจจะถูกฝ่ายค้านไปพุ่งเป้าโจมตีและถูกนำมาอภิปรายในช่วงที่มันจะใกล้แล้วด้วยครับ กังวลไหมครับ
ผมคงไม่ไป speculate ว่าการอภิปรายจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับตามที่ผมเข้าใจก็คงก็คงเป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินนะครับผมก็พร้อมที่จะตอบ นะครับส่วนที่ใครจะไปรับใครกันนั้นก็อย่างที่ผมบอกอะนะครับท่านจากประเทศไทยไปสิบเจ็ดปีท่านไม่ได้กลับบ้านเกิดมา มานานขนาดนี้เนี่ยนะครับผมว่าผมว่าเป็นอะไรที่เราต้องเข้าใจนะครับท่านเองท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมา ยาวนาน ที่ผมเรียนไปแล้วว่ามีพรรคพวกเพื่อนฝูงในวงการการเมืองไปเยอะ นะครับก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็ถ้าเกิดไปก็คงไปด้วยด้วยความรักด้วยความปรารถนาดี เป็นเป็นเป็นเรื่องธรรมดาครับผมผมไม่ได้คิดอะไรครับแต่ถ้าเกิดต้องให้ตอบอะไรที่ที่ที่ถ้าเกิด ถ้าไม่เกี่ยวกับผมก็ต้องไปถามท่านนั่นเองแล้วกันรัฐมนตรีหรืออะไรแต่ว่าผมในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีผมไม่ได้ติดอะไรนะครับ
ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยข้าราชการจะไปต้อนรับในช่วงเวลาราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมี
ผมก็เชื่อว่าเขาต้องดูให้มันเหมาะสมด้วยมันก็ก็ไม่แน่ใจว่าจริงแล้วถ้าท่านจะไป ผมไม่ดูตารางท่านว่าท่านไปไหนบ้างนะครับเพราะว่าผมเองตารางผมเองผมก็แน่นเอียดอยู่แล้ว นะครับก็ต้องดูให้มันเหมาะสมให้มันถูกต้องแค่นั้นเองครับ
ท่านนายกครับคำถามสุดท้ายครับเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่ครบสามสิบวันพอดีนะครับหลังจากที่มีการประชุมกัน
ครับครับ
มีความคืบหน้ายังไงครับ
ยังไม่ได้รับรายงานเลยครับเดี๋ยวก็ขอเข้าไปสอบถามข้างในก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เอาดิอ่ะครับ ไม่ไม่ใช่ครับผม ผมแจ้งไปแล้วนะครับว่านั้นเขียนผิดไม่แถลงผลงานรัฐบาลเป็นการแถลงเรื่องของการลงทุนเป็นการลงทุนนะครับอันนี้ท่านเลขาธิการ บี โอ ไอ กับท่านประธาน ประธาน ผู้แทนการค้าไทยจะแถลงวันที่เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบหกครับ น่าจะมีการรายงานให้กับครม.ในช่วงเช้าด้วยวันนั้น จะรายงานอย่าง เต็มที่เลยว่ามีอะไรทั้งหมดบ้าง อะไรอยู่ stage ไหนอะไรที่เซ็นแล้วอะไรที่จะเซ็นที่สามารถเปิดเผยได้ก็จะเปิดเผยให้ได้เยอะสุดเท่าที่สามารถทำได้ ก็ดีครับถ้าเกิดมีใครข้องใจเรื่องเหล่านี้ก็ก็เตือนสติมาเราก็อาจจะยังเราทำเยอะแต่เราพูดน้อยก็วันนี้ก็ขอพูดเยอะหน่อยวันที่ยี่สิบหกเนี่ยท่านท่านเลขา บี โอ ไอ กับท่าน ประธานก็จะเป็นคนแถลงเองนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ